สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG เจนณรงค์อินลุนนะครับ ในวันนี้ครับ ADBIG จะมาแนะนำเมาส์หนึ่งตัวที่เป็นตัวใหม่ล่าสุดสำหรับสาย MOBA สำหรับสายคนเล่นเกมออนไลน์ต้องชื่นชอบแน่นอนครับ นั่นก็คือ SCIMITAR RGB Elite ครับ เมาส์ที่เรียกว่ามีปุ่มเยอะมากๆ และสามารถเซต macro ได้แบบมหาโหดเลยครับ เมาส์ตัวนี้เนี่ยติดตั้งปุ่ม macro มาถึง สิบสอง ปุ่ม ไม่ว่าจะเซตในการเล่นเกมก็ได้นะครับหรือจะเซตกับการทำงานอย่างโปรแกรมพวก DaVinci Photoshop Illustrator อะไรต่างๆ ซึ่งกดเป็นปุ่มเครื่องมือก็ได้เช่นกันครับ โดยตัวเมาส์นะครับจะมาในกล่องสีเหลืองตัดด้วยสีดำ มีตัวเมาส์แบบนี้เลยฮะ เป็นรูประบุเอาไว้อย่างชัดเจนด้านล่างครับ จะมีโลโก้ iCUE นะครับ ระบุเอาไว้ว่าสามารถรองรับซอฟต์แวร์ iCUE ซึ่งเป็นซอฟต์แวร์ที่สามารถปรับแต่งไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ setup macro ปรับแต่งในเรื่องของสีไฟ โปรไฟล์ ดี พี ไอ การตั้งค่าต่างๆ ได้เยอะแยะมากมายเลย ส่วนด้านข้างครับก็จะมีสโลแกนของตัวเมาส์อยู่นะครับ ก็จะเป็น Control Freak นอกจากปุ่มที่เยอะแล้วนะครับ ในการควบคุมของเขายังทำได้ดีมากๆด้วย เพราะเขาใช้เซ็นเซอร์เดียวกับเมาส์ที่เซ็นเซอร์ดีที่สุดในโลกอย่าง Iron Claw ครับ เพราะว่าเซ็นเซอร์บนตัวเมาส์ตัวนี้คือ PixArt พี เอ็ม ดับเบิลยู สามสามเก้าหนึ่ง อันเดียวกันเป๊ะๆ ส่วนสวิตช์ในการคลิกนะครับจะเป็น Omron Switch คลิกได้สบายๆ มีไฟ อาร์ จี บี สี่ โซนด้วยนะครับ แล้วก็จะมีสเปคด้านหลังซึ่งน่าจะเป็นภาษาเกาหลีแหละ เดี๋ยวเราแกะกล่องตัวเมาส์ดูกันเลย สำหรับตัวเมาส์นะครับ ก็มาในกล่องที่ขนาดกำลังดีแหละ ไม่ได้ใหญ่ไม่ได้โตอะไรมากมายนะครับ สีเป็นเอกลักษณ์ของ Corsair มากๆเลยนะฮะ สไลด์เมาส์ออกมานิดหนึ่ง ไม่ออกฮะ มันแน่นมากฮะ ไม่ออกจริงนะเนี่ยแต่เขามีร่องแบบนี้เอาไว้นะครับ ให้เราสามารถสไลด์ออกมาได้ค่อนข้างแน่นมาก แน่นเวอร์ โอ้ยนี่มีตัวสายแบบนี้อยู่ด้วยเนี่ย ด้านในก็เป็นกล่องกระดาษสีขาวนะครับ ตัวประกันนะครับ การรับประกันอะไรต่างๆ ตัวคู่มือการใช้งานนะครับ การติดตั้งซอฟต์แวร์ การปรับปุ่มปรับอะไรต่างๆ มีระบุเอาไว้หมดเลยในคู่มือตัวนี้นะครับ นี่ ชึบชึบชึบ เอาตัวเมาส์ออกมานะครับ ตัวเมาส์ยังเป็นเมาส์แบบมีสายอยู่นะครับ ถ้าสังเกตดูให้ดีสายก็จะเป็นสายถักแบบนี้นะครับ สายถักครับ ขนาดความยาว หนึ่งจุดแปด เมตรนะครับ หัวต่อเป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ มีโลโก้ Corsair แปะเอาไว้อย่างชัดเจนเช่นกันนะครับ พันมาให้อย่างเรียบร้อย ตัวราคาของเมาส์คาดว่าจะอยู่ในช่วงประมาณ สองพัน กลางๆนะครับ พร้อมกันนั้นในอุปกรณ์เนี่ยจะมีเป็นเรียกว่าไขควงนะครับ เป็นไขควงหกเหลี่ยมเอาไว้ปรับเมาส์ได้นะครับ ถามว่าปรับตรงไหนก็คือปรับในส่วนของ ปุ่มที่เป็น macro ด้านข้างนะครับสามารถปรับเลื่อนนะครับขึ้นหน้าถอยหลังได้ตามแต่ในช่วงนิ้วโป้งของเราที่ถนัดนะครับปรับโดยการนี่ฮะแค่นี้เองสไลด์ได้นะครับระยะของเมาส์ตามแต่ที่เราชอบได้เลยนะครับโดยตัวของเมาส์เองหน้าตาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับจะเป็นเมาส์สำหรับคนถนัดขวาล้วนๆพื้นผิวนะครับของตัวเมาส์จะเป็นแบบด้านมีโลโก้ Corsair ระบุเอาไว้ตรงนี้นะครับตัวปุ่มนะครับถ้าไม่นับตัว macro key ด้านข้างนะครับก็จะมีปุ่มอยู่ด้วยกันห้าปุ่มประกอบไปด้วยคลิกซ้ายคลิกขวาตัว ดี พี ไอ Switch นะครับ Scroll Mouse เท่านี้เองนะครับซึ่ง Scroll Mouse ก็มีไฟ อาร์ จี บี อยู่ด้วยด้านในนะครับตอนเวลาเสียบใช้งานจะสวยมากๆเลยเนาะส่วนด้านข้างครับความเว้าความโค้งเป็นแบบนี้เนาะเข้ารับกับมือได้เป็นอย่างดีนะฮะส่วนด้านบริเวณด้านขวามือนะครับที่จะเป็นในส่วนของนิ้วก้อยนะครับนิ้วนางเนี่ยก็จะมียางรองรับสรีระเอาไว้อยู่ในบริเวณตรงนี้จะเป็นเมาส์ที่ค่อนข้างอวบอวบอ้วนๆหน่อยนะครับไซส์จะใหญ่หน่อยแนะนำว่าใครจะซื้อใช้ต้องลองไปจับตัวจริงดูซะหน่อยนะครับไม่งั้นอาจจะถนัดไม่ถนัดอย่างไรต้องลองไปสัมผัสดูกันอีกทีหนึ่งนะครับด้านฐานของตัวเมาส์นะครับจะมียางรองสี่มุมตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของเซ็นเซอร์ PixArt สามสามเก้าหนึ่ง อยู่ด้านในเป็น Optical Sensor นะครับแล้วก็จะมีในฝั่งนี้จะเป็นตัวที่ใช้ปรับสไลเดอร์ด้านข้างนะครับเพื่อเอาขึ้นเอาลงถอยขึ้นถอยลงนะครับในส่วนของปุ่มที่เป็น macro setup ได้ง่ายๆเลยนะครับนอกเหนือจากนี้ก็จะมีไฟ อาร์ จี บี ในทั้งหมดสี่โซนด้วยกันหนึ่งโซนสองโซน สามโซน และสี่โซนด้านหน้านะครับตัวสายของเมาส์จะไม่สามารถถอดหรือ detach ได้นะครับเป็นสายที่ติดมากับตัวเมาส์เลย จากตัวเมาส์นะครับที่ได้ลองมา Scimitar RGB Elite นะครับผมชื่นชอบมากเลยคือในกลุ่มของเซนเซอร์ที่เรียกว่าทำได้ดีมากเทียบได้สบายๆกับตัว Iron Claw เลยนะครับแต่เรื่องของความถนัดมืออันนี้ขึ้นอยู่กับบุคคลจริงๆในส่วนตัวผมเองไม่ค่อยสันทัดกับการใช้เมาส์ที่มีปุ่มมาโครเยอะขนาดนี้แต่เชื่อว่าถ้าปรับตัวบ่อยๆแล้วสร้างความคุ้นเคยกับมันก็น่าจะใช้ได้ค่อนข้างดีนะครับนอกจากการเล่นเกมแล้วเนี่ยในปุ่มต่างๆที่มันมีเสริมเข้ามานะครับจะช่วยได้มากในการใช้งานในชีวิตประจำวันเช่นตัดต่องานหรือเปิดโปรแกรมนะครับช่วยได้เยอะมากสีไฟของตัวเขาเองก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดียิ่งถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวนี้ถูก add เข้าไปในซอฟต์แวร์อย่าง iCUE แล้วนะครับสามารถปรับแต่งค่ามาโครอะไรต่างๆได้อีกเยอะแยะมากก็น่าจะตอบโจทย์สำหรับคนที่ชื่นชอบเมาส์ปุ่มเยอะๆเซ็นเซอร์ดีๆและที่สำคัญนะครับ setup macro ได้ในหลายๆปุ่มช่วยงานช่วยการเล่นเกม ได้เป็นอย่างดีเลยล่ะเนาะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ Corsair Scimitar RGB Elite ตัวใหม่ล่าสุดตัวนี้นะครับเมาส์ตัวนี้ประกันสองปีด้วยนะโอเคถ้าใครสนใจลองไป สัมผัสลองไปจับจองกันได้ที่ร้านค้า gaming gear ชั้นนำทั่วประเทศครับวันนี้ขอบคุณทาง Corsair ด้วยครับสวัสดีครับ